สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับ นี่ผมอยู่ใต้ตึกคณะวิทย์นะครับ นี่ มีร้านของเหนือนะ มาได้นะ ถ้ามาเที่ยวมาเจอนะ แล้วก็ใครผ่านร้านนี้ก็ระวังโดนเตาร้อน <laughs> แต่เขาบอกไม่เคยมีใครโดน <laughs> ไหนแม่ค้าลองโดนให้ แม่ค้าลองโดนให้ดูหน่อยดิ <laughs> อ๋อเขาบอกเด็กฉลาดไม่โง่ไม่มาโดนอ่ะ นี่เดี๋ยวผมจะพาไป มีปลาลูกโป่งอะไรทางนู้นด้วยนะครับ อันนี้ร้านอาเจกอะไรครับเนี่ย กับบับนะครับกับบับงานวิทย์มาเจอได้มาทุกปีใช่ไหมครับ ครับผม จะพาไปร้านแม่น้องอาชิ กับอลิสใช่อลิสไหม ร้านนี้ซื้อไปขึ้นเวทีต่อยมวยได้เลยนะครับ กางเกงบ็อกเซอร์ นี่ ร้านนี้ เดี๋ยวเรา ให้เจ้าของเขาแนะนำดีกว่า ตอนนี้เขายังไม่มีลูกค้า ปกติเขาจะลูกค้าเยอะนะ เรา มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวนะ โอ้โหแป๊บนึงนะคะพี่
ยังจัดไม่เสร็จเหรอ
ได้เลยไม่ได้
จัดเป็นชั่วโมงยังไม่เสร็จอีกเหรอ เดี๋ยวตัดต่อใหม่ ตอนนี้ดูเบื้องหลังไปก่อน เบื้องหลังก่อนหลังหัวเนี่ย <laughs> เห็นมวยจุกด้วยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวบอกว่า เดี๋ยวให้แม่แม่ค้าเขาแนะนำเองนะ อ่า เดี๋ยวมาดูใหม่ยังจัดร้านไม่เสร็จ มาอุดหนุนเลยไหมแค่จัดร้านก็เป็นชั่วโมงเลยไหมสองชั่วโมง ลูกสองคนใช่ไหม กินเก่งเปล่า <laughs> มากมากน่ารักน่ารัก อาอาอาชิกับอาริสอะ อันชิดาตัวเล็ก little อ๋อไม่ไม่ใช่อาริสนะ เปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อย ก็ไปด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นตึกคณะวิทย์ที่ มีกิจกรรมต่างๆ ให้คนได้ดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูร้านค้าต่อนะครับ ร้านนี้ก็หัวมุมตรงนี้ประจำคณะวิทย์ ขายดีทุกปี อันนี้มากินทุกปีเลยใช่ไหมครับ ควรกินทุกปีให้โตกว่านี้นะครับ <laughs> คุณป้าก็กินด้วยนะครับ <laughs> ได้โตกว่านี้นะครับ <laughs> ตัวเท่าๆกันเลยนะครับ <laughs> กินนมจะได้โตๆมีเฉาก๊วยนมหนองโพ แล้วก็ อ่าเป็นถุงๆส่วนผู้ช่วยน้องแชมป์ก็มาช่วยผมถ่ายทำรายการอยู่ <laughs> หายหัวใช่ไหมป้า ร้านนี้ก็อาเจกอยู่กะทินมสด ไอ้กะไม่ใช่มีนมได้ปะหรือว่าเขาเรียกกะทิสดเฉยๆผมเจอเจกอยู่หนึ่งปีก็ต้องอุดหนุนสักหนึ่งถ้วยอร่อยครับขอดูนิดนึง
เอาเลย
อ่านี่นะครับตอนนี้เจกอยู่ไม่ได้ไปขายถนนคนเดินนครปฐมแล้วจะมาเจอได้วันพุธที่ มหาลัยศิลปากรนครปฐมนะครับตลาดนัด ก็จะมีร้านนี้ อ่าเดี๋ยวถ่ายไว้ มีส้มตรงส้มตำอะไรต่ออะไร ขนมโตเกียว ร้านขนมร้านขนม ทางนี้เป็นทางเข้าตึกคณะวิทย์ ก็จะเป็นของกินเยอะแยะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ น้องนี่ขึ้นไปมีอะไรครับ YouTube YouTube บอกหน่อยแล้ว ขึ้นไปอ๋อน้องก็ไม่ใช่คณะนี้ ปีหนึ่งเรียนแต่ไม่ได้กิจกรรม อยู่ฝั่งนู้นอ๋อไม่รู้ใช่ไหมอ๋อ มาเองกันมาเที่ยวเองแล้วกันเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แถบนี้ก็จะเป็นร้านอาหารน่ากินอร่อยอร่อย เยอะแยะไปหมด
เออมาสองคนไม่มี
นักศึกษาคนเยอะมาเดินเที่ยวได้
ไก่ทอดจ้าร้อนๆเลยจ้า
หมูยอเดี๋ยวนี้ขายกันขนาดนี้แล้ว แล้วขายคือผมผมเพิ่งมาเดินนานๆนานๆจะเดี๋ยวมาเดินเที่ยวดูนะ มันเป็นแบบนี้นานหรือยังปกติเขาจะเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆใช่ไหมครับ
เพิ่งจะมา
ไม่นานมากใช่ไหมก็นิยมด้วยใช่ไหมใหญ่ดีอืม อันละยี่สิบบาทเลย แล้วเดี๋ยวนี้เป็นปิ้งไปแล้ว
ปิ้งดีกว่ามันจะหอม ดีกว่าเพราะว่ามันเพิ่งจะมาได้ประมาณสองเดือนอะ
ครับครับ อ๋อมาเป็นกระแสใช่ไหม กำลังนิยม ข้าวเพิ่มไม่ต้องไปซื้อกินแล้วอิ่มเลยทีเดียว
อันเดียวอิ่ม
<laughs> รู้สึกจะคล้ายๆน้ำนะต่อไปก็ กระป๋องเท่าโอ่งแน่นอนอันนี้ก็จะใหญ่กว่านี้อีกเท่าแขน <laughs> กินมันหนึ่งอาทิตย์
ก่อนได้นะจ๊
ทำอะไรดีจ้า เอาโอ่งหนึ่งครับ <laughs> เอาโอ่งหนึ่งครับ <laughs> ทักทายหน่อยแล้วแล้ว YouTube YouTube บอกไม้บอกมือหน่อยล้อเล่นล้อเล่นไปก่อน
มันจะเนื้อแบบมันจะเนียนเงียบไปเลย สตรอเบอรี่ ลองทาได้เลยนะคะเนี่ยทาให้มันให้มันแบบว่าเป็นเนี้ยทาได้เลย
ทำให้ผิวขาวใช่ปะ กันแดดผิวขาว น้องใช้เยอะๆนะ <laughs> จะได้ขาววันนี้นะ อ๋อคุมน้ำหนักอ๋อ